ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Car Auto Center ช่องที่จะพาคุณไปพบกับการรีวิวเชิงลึกและการวิเคราะห์เทคโนโลยีทางทหารระดับโลก วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเรือรบที่น่าจับตามองที่สุดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นโครงการร่วมมือระหว่างประเทศเยอรมนีและประเทศไทย นั่นคือ MEKO A-100 ซึ่งถูกพัฒนาโดยบริษัท TKMS หรือ ThyssenKrupp Marine System ของเยอรมนีและความร่วมมือในการต่อเรือจากบริษัท Marsun Shipyard ของประเทศไทยบอกได้เลยว่าโครงการนี้ไม่ใช่เพียงการซื้อขายเทคโนโลยี แต่เป็นการยกระดับขีดความสามารถทางทะเลของไทยเข้าสู่ระดับมาตรฐานโลก MEKO A-100 เป็นเรือรบที่อยู่ในตระกูล MEKO Family ซึ่งเป็นตระกูลเรือที่ TKMS สร้างชื่อเสียงมานานหลายทศวรรษ จุดเด่นคือแนวคิด modular design ที่ทำให้การติดตั้งอาวุธอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และระบบเรดาร์สามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างยืดหยุ่นตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจลาดตระเวนป้องกันน่านน้ำต่อต้านเรือผิวน้ำต่อต้านเรือดำน้ำหรือแม้แต่ปฏิบัติการในสมรภูมิที่ต้องรับมือกับภัยทางอากาศ MEKO A-100 จึงถูกขนานนามว่าเป็น multirole corvette ที่สามารถทำงานได้หลากหลายและตอบโจทย์กองทัพเรือสมัยใหม่อย่างแท้จริง ในด้านการออกแบบโครงสร้างของ MEKO A-100 มีความล้ำสมัยอย่างมาก โดยใช้เส้นสายแบบ steel เพื่อลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์รูปทรงของตัวเรือถูกออกแบบให้มีเหลี่ยมมุมเฉียง คล้ายกับเทคโนโลยีบนเรือพิฆาตสมัยใหม่ ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากขึ้นจุดนี้ถือเป็นจุดแข็งของเรือรุ่นใหม่ๆที่กองทัพทั่วโลกต่างให้ความสำคัญ และประเทศไทยเองก็จะได้เทคโนโลยีนี้ผ่านความร่วมมือกับ TKMS และ Marsun เมื่อมองในมิติของสมรรถนะ MEKO A-100 มีระวางขับน้ำประมาณ สองพัน ถึง สองพันสองร้อย ตันความยาวโดยเฉลี่ย เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้า เมตร ความเร็วสูงสุดมากกว่า ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ นอต และมีระยะปฏิบัติการมากกว่า สามพันห้าร้อย ไมล์ทะเลทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งในน่านน้ำไทยและในทะเลลึกของภูมิภาคจุดนี้สำคัญมากเพราะไทยจำเป็นต้องมีเรือที่สามารถออกไปไกลกว่าพื้นที่ชายฝั่ง เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและป้องกันผลประโยชน์ทางทะเล สำหรับระบบอาวุธ MEKO A-100 สามารถติดตั้งได้อย่างยืดหยุ่นตามความต้องการของลูกค้า แต่โดยมาตรฐานแล้วมักจะติดตั้งปืนใหญ่เรือขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ที่หัวเรือระบบยิงอัตโนมัติป้องกันภัยทางอากาศ ซี ไอ ดับเบิลยู เอส หรือปืนกลความเร็วสูงรวมถึงตอร์ปิโดต่อต้านเรือดำน้ำและขีปนาวุธพิสัยกลางเช่น อาร์ บี เอส สิบห้ หรือ Exocet สำหรับการโจมตีเรือผิวน้ำในส่วนการป้องกันภัยทางอากาศ MEKO A-100 รองรับการติดตั้ง Vertical Launch System วี แอล เอส ที่สามารถยิงขีปนาวุธพื้นสู่อากาศได้หลายชนิด เช่น อี เอส เอส เอ็ม หรือ เอ็ม ไอ ซี เอ วี แอล ขึ้นอยู่กับความต้องการของกองทัพลูกค้า นี่คือเหตุผลที่ทำให้ MEKO A-100 เป็นเรือที่เล็กแต่ครบเครื่อง และสามารถปรับตัวได้ตามยุทธศาสตร์ ระบบเรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์ของ MEKO A-100 ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ทั้ง สาม ดี Air Search Radar โซนาใต้ท้องเรือ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และ Combat Management System ที่ช่วยให้ผู้บังคับการสามารถควบคุมอาวุธและเซ็นเซอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการทำงานร่วมกับระบบดาวเทียมและระบบเชื่อมโยงข้อมูล Data Link เพื่อให้สามารถทำงานร่วมกับเรือและเครื่องบินรบลำอื่น ๆ ได้อย่างสมบูรณ์ สิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่สุดสำหรับประเทศไทยคือ ความร่วมมือครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่ที่การซื้อเรือสำเร็จรูป แต่เป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยี Transfer of Technology ให้แก่ Marsun Shipyard ซึ่งเป็นบริษัทต่อเรือของไทยที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว การได้ทำงานร่วมกับ TKMS จะทำให้ Marsun ก้าวสู่ระดับสากลและเปิดโอกาสให้ไทยสามารถต่อเรือรบล้ำสมัยด้วยฝีมือวิศวกรและช่างต่อเรือไทยเองในอนาคต ในมิติของยุทธศาสตร์ MEKO A-100 จะเข้ามาเสริมทัพให้กับกองทัพเรือไทย Royal Thai Navy ในการปกป้องน่านน้ำเขตเศรษฐกิจจำเพาะและเส้นทางการเดินเรือที่สำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศ การมีเรือรบที่ทันสมัยเช่นนี้ยังช่วยยกระดับศักยภาพของไทยในการร่วมปฏิบัติการทางทะเลกับพันธมิตร เช่นการซ้อมรบร่วมหรือการปฏิบัติการรักษาสันติภาพในภูมิภาค นอกจากนี้ยังเป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ว่าไทยมีศักยภาพในการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของตัวเอง ไม่ใช่เพียงแค่ผู้ซื้ออาวุธอีกต่อไป สำหรับด้านการลงทุนถึงแม้ว่า MEKO A-100 จะมีต้นทุนสูงพอสมควรเมื่อเทียบกับเรือคอร์เวตทั่วไป แต่หากมองในระยะยาวถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพราะไม่เพียงแต่กองทัพเรือจะได้เรือรบล้ำสมัย แต่ประเทศไทยยังได้องค์ความรู้และเทคโนโลยีการต่อเรือรบกลับมาด้วย ซึ่งจะเป็นรากฐานในการสร้างเรือรบรุ่นใหม่ๆในอนาคตโดยไม่ต้องพึ่งพาต่างประเทศเต็มร้อย ท้ายที่สุดแล้ว MEKO A-100 คือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าที่แท้จริงของกองทัพเรือไทย และยังสะท้อนถึงความร่วมมือระหว่างประเทศที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน ทั้งในเชิงเศรษฐกิจความมั่นคงและเทคโนโลยีหากโครงการนี้ประสบความสำเร็จตามแผนที่วางไว้ ไม่เพียงแต่กองทัพเรือไทยจะได้เรือรบที่ล้ำสมัย แต่ประเทศไทยยังจะก้าวขึ้นมาเป็นประเทศที่มีความสามารถในการผลิตและพัฒนาเรือรบในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเต็มตัว และนี่ก็คือการรีวิวเชิงลึกของเรือรบ MEKO A-100 ที่กำลังถูกจับตามองในอนาคตอันใกล้ ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Car Auto Center ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและการป้องกันประเทศทั่วโลก